ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะสกาซิตี้ครับอยู่กับลูกผักครับวันนี้ครับผมจะมาท้าดวลทีมงานนะครับว่าใครแม่นปืนสุดอ่ะใครเจ๋งสุดกับการใช้อาวุธปืนก็มาลองกับผมได้นะครับ
กดได้หมดแม็กเลย
กติกาง่ายๆนะครับเรามีพื้นที่อยู่ในนี้นะครับใครเอาผมลงเอาไปชีวิตละร้อย
เฮ้ย พร้อมครับ
พร้อม สองหนึ่งเริ่ม
ไอ้ตันบอล ไอ้ตันบอลดิ
ยิงไม่โดนเลย
มึงอย่าลัวสิ
ตามเป็ดปะเนี่ย
อ๋อใครก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วดิ
เฮ้ยอย่าเพื่อนเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไปร้อยหนึ่ง โอ้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
คนต่อไปก๊อฟนะครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่หาตะกินข้าวเว้ย
เฮ้ยกระโดด
เอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยตุนหมดตุนหมด ทำไมไม่ตาย ยิงไปแล้ว
อันนี้คือเดินให้ยิงครับน้องเอาเอาตรงๆบ้านจอห์นวิกที่สอนมาเอาง่ายๆจับยิงปักปักอย่างเงี้ยปักปัก
ได้ร้อยหนึ่งยังดีเว้ย
ไป
นะโมพุทธายะ
อีกแล้วกูขึ้นปืนขึ้นอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่เลย ไม่เลย
เดียวแค่เปียง มาแล้ว
โอ้ยอะไรอะไร
ไม่ได้แดกกูหรอก
ของขึ้นเลยของขึ้นเลยอยู่นั่นอยู่นั่น
ไม่เจอ
พี่เจอพี่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
พี่ไม่หลบเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเว้ย
ไอ้น้องอ๋อไอ้พี่สอนจับปืนไหม
ผมขาวไม่หลบตัวตึงนะนี้
ไม่ จอห์นวิก
แก้ตัวแก้ตัว
เดี๋ยวรอบนี้พี่จะเอาไม้วิ่งให้ใช้ปืนเลย
ห้าสี่สาม
ก็ไม่ได้จะยอมเท่าไหร่หรอกนะ
มันติดแล้วทำไมแขนมันเป็นหลอกนี่ว่าหลอกเฮ้ยอะไรวะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
มาค่ะ
ไปยิงยิง ไอ้โดนแน่
ตายตายไหน
อย่าซ่าให้มาก
ตัวอย่างการใช้ปืนที่ถูกต้องเอาไว้ตี
บุรี
บุรี
อีกกับโป๊กโป๊กขึ้นเอาให้หมดแม็กหมดให้หมดแม็กเลย
อีกเม็ดเดียวพี่หัวเป็นหัวเน้นๆอีกเม็ดเดียว
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ตบกูยังลูก
เข้าคอเมื่อกี้
สักแม็กนึงได้ไหม
อ๋ออะไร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 เอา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  เฮ้ยเอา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 มาเหรอมาเหรอมาเหรอ
เม็ดเดียว
เอาแล้วเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอโอ้โหรัว เอาแล้วเหรอโอ้โหนี่ตัดกำลังก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
เฮ้ย เกินปุยมุยโอ้โห เวฟ
ให้ผมอ่อนให้ผมอ่อนได้ไหมครับ
พูดอย่างนี้มาดิมาดิมาดิ
อุ้ยอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว เวฟอีกเม็ดเดียว
โดนซ้ำศพด้วย
ไปร้อยเดียว โอ้โห
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ตัวตึงมาอีกแล้วว่ะ
ไม่ใส่หูฟังเลย
ฟังเสียงเท้า
อีเวนมันออกลำโพง
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป
เฮ้ยหันมายิงพี่พี่เอาจังๆสักเม็ดดิพี่
เฮ้ยใส่โอ้ใส่โอ้ใส่ ใส่คอเต็มขนาดนี้
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยพี่กลางหัวตายเลยเนี่ย
พี่ดิวกลางหัวเม็ดเดียว
ไม่หมดกระเป๋าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เดียว จะพาถึงแล้ว
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
ผมพอแค่นี้แหละเดี๋ยวพี่หมดกระเป๋า
โดนว่ะรอบนี้คลิปจบเร็วนิดนึง
ไม่คลิปจบเร็วตังก็หมดเร็วด้วย
คือคือเงินหมดแล้วไงติดไว้ก่อนได้ไหม เท่าไหร่วะเมื่อกี้สองพัน สองพันโอ้โหติด พันสองติดไว้ก่อนได้ไหม คลิปจบเร็วนิดนึงเครื่องลมเสียแล้ว
เดี๋ยวนั่งหลังจากนี้นั่งซ้อม
เออโอเคทุกคนนะครับก็มาสนุกสนุกกันครับที่เดอะสกาซิตี้นะครับผมแต่มันไม่ค่อยสนุกแล้วมันตึงแล้วตอนนี้กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมก็มาเล่นกันที่เดอะสกาซิตี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ